แล้วบ่ได้แมคโคร
หวัดดีครับสก่อนหวัดดีครับหวัดดีครับลุงเชียนก่อน
สวัสดีครับก่อน สวัสดีครับ
หวัดดีครับนั่นนะ
โอ้ยมันมาเก่งครับว่า
โอ้เก่งเถอะเด้ออันให้ป้าตังแกะให้อยู่บ่ลูก ครับ
ตอดเงา
อย่าตอดเงาไม่เหยครับมาสิแม่ลูก ครับสก่อน
นอนนะบ่
บักลาสิกินอะไรก่อน
นอนอิ่มเลยบ่
อืม
อ่าอันนี้เคยกินบ่เนี่ย นอนเช้าก็ตื่นบ่ โอ้ยบักลาอยากกินยังเกาะ
ไก่ เอฟ ซี
โอ
ไก่เอฟ ซี เฮ้ย
้ยลืม เอฟ ซี เนาะโอ้ยตายลืมไก่ เอฟ ซี บ่
ป้าตังบ่ได้แวไก่ เอฟ ซีเอาไว้รอบหน้าเด้อ
ไม่ได้เขาโลตัสเนาะ ขนมไทยกินอยู่
กินกินซะก่อนคือบอกก่อน
กินกัน
อ่ะกินก่อนค่ะ
กินก่อน มากินนมก่อนนะน้องพอดนะ
ไปหาใหม่ก็ได้พอได้ยินให้เสียงมันเบา
เว้าเลยที่ไปสัมภาษณ์เดี๋ยวล่ะ นู่นล่ะ เลขออกตัวใดงวด บอกประตังไว้ไว้ เลขออกตัวใด หึ ตัวใดมันสิออกเว้านะมั้ย
แซ่บอยู่บ่ขนมให้ถามแหน่
แซ่บอยู่บ่ลูกแซ่บอยู่ครับมันตะ
แซ่บบ่อีพ่ออีแม่เฮ็ดงานอยู่ไส
เอาหั่น
อยู่บาจีน
อยู่ปราจีน เอายังเฮ็ดอยู่หม่องเก่าบ่
ครับ
ขายดีบ่ของลูก
ไป
ฮะ ขายดีบ่ บ่ส่งเงินให้บักหลาซื้อนมบ่
ครับ
บ่ คุยกับอีแม่บ่แต่ละมื้อน่ะ
คุยซุมือ
คุยจังไดใส่โทรศัพท์บ่คอหาบ่
เบิ่งหน้ากันเอาหนูล่ะ
อืมเห็นหน้าบ่
ครับหั่นตะ
เห็นหน้าอีแม่บ่ เว้านะแม่เหยบ่มีแต่ตอดเงาเหยบ่แม่นนกหัวขวานเหย
แม่นอยู่ครับ เว้านี่แม่ครับครับหั่นตะ
ฮะ
เว้าอยู่ครับหั่นตะบอกซะก่อนได้ไว้
เอาแมคโครเอาอีดีบอกแมคโครนะ
เอาอีหลีบ่แม่โค
ถือเลขห้านี่เกินซื้อมาให้อยู่
อือ
เอาขั้นหน่อยก็ขั้นใหญ่
เลขการเลย เอาขั้นใหญ่บ่ล่ะ
ฮะ
เอาเว้าซะก่อนหั่นเว้าให้
เอาขั้นหน่อยก็ขั้นใหญ่
ฮันไง
เอาขั้นใหญ่ๆแบบมันบอก
เออเอาขั้นใหญ่ๆจังซั่นเออ
โอ้โห
บอกครับ
ขั้นใหม่
คันใหญ่ๆมีอยู่นะ
โอ้ขั้นใหญ่ๆนั่งขับได้บอก
ๆก็อยากได้อันใหม่ไปเรื่อย
บักหลาอยากได้ไหม
ครับ
อยากนั่งขับได้เองได้บอกอยากนั่งขับได้บอก
งวดที่แล้วอะไรนะงวดที่แล้วบอกแปดหนึ่งสี่โอ้ประมาณ
แปดหยังโกงละ
เดี๋ยวเดี๋ยว
สี่แปดเก้า
สี่แปดเก้างวดที่แล้ว
งวดนี้อันงวดนี้ตัวใดลูกบอกประตังสักเกินงวดนี้
เลขบนเขาเลขล่างมานี่เดี๋ยว
เอาเว้าเว้าเลข
เลข
เลขหยัง
เลขเลขบน
ตัวใดลูก
เลขบนตัวใดวะนี่
ตัวใดลูก ตัวใด
มีอีหลีบ่ มันตัวใดอย่าขีดตัวคนเด้
ตัว อืม เอาตัวใดลูกหั่น
ฉันขีดตัวบ่ได้กินเค
เว้าสักก่อน
เอฟ ซี เด้
อืมเว้า
บักลาบักลาสิเว้าอีหลีบ่
ตัวใดลูกบอก
ครับ
มีอีหลีบ่
บอกประตังไว้บอกประตัง
ครับ
ตัวใดลูก
ตัวใด
เว้าได้ไหม เว้าได้ไหมลูกบ่เว้า
ตัวใดเนาะ
เอาเว้าให้ประตังฟังตัวใดมันสิออกไว้ บอกไว้
บักลากินขนมหยังจังสิแซ่บ
ไก่ เอฟ ซี
โอ้อยาก เอฟ ซี โอ้ยลุงเซียนให้ซื้อ เอฟ ซี มาเนาะลูกเนาะ
บอกแล้วก่อนลุงเซียนสิซื้อมาอือ
ห้าหนาเด้อให้ลุงเซียนซื้อมาให้เด้อเค
ลุงเซียนสิ
เอฟซี
เดี๋ยวน้อง
ซื้อมาให้
เด้อ
เสี้ยนจะซื้อมาให้เด้อ
เออลุงเซียนตัวใดลูก
ที่แปดเก้า
ที่แปดเก้า เอาตัวเดิมนี่เนาะ
เอาแต่ตัวเดิมหลายลูก
เอาตัวเดิมนี่ละ
เพิ่นบ่อยากได้ตัวนี้ลูกอยากได้ตัวใหม่
เนาะ
เพิ่นอยากได้ตัวใหม่แล้ว ลองตัวใหม่คนนู้นลูก
มันเดี๋ยวมันสิออกอยู่บ่ตัวนี้ตัวคือว่าแต่อันเก่าแท้ฮัลโหล
ออก
ฮะ
ออกอยู่
อันนี้ลุงเซียนสิเอาไข่ เอฟ ซี มาให้เด้กันถือไก่
ที่แปดเก้า
มาเสียมาให้อีแล้ว
นะก็บอกแล้วเฮ้ยตัวเก้าสี่แปดเก้าจะเอามาแต่ไสตัวจำได้แต่สี่แปดเก้านี่บ่ ตัวอื่นบ่มีบ่ค่ะ
มีตัวอื่นบ่ประตังวะ
เลขล่างมีอยู่บ่ลูก
เลขล่างตัวใดงวดนี่
ตัวใดล่ะ
ตัวใดลูก ล่ะเอากินนั่นจึงบอกประตังบาทกิน
ป๊าด บักลากินยังนั่นน่ะ
จับ
โอ
โอ้เป็นแต่แส้บแท้
ยับเข้าไปใกล้ๆมันจังบ่ตก
อืม ใส่พริกกี่บ่อันนี้ตำบักหุ่ง
อืม
บ่ใส่พริก
อืม ตำบักหุ่งว่าสั่นป๊าดอยาก
กินตำบักหุ่งยายยายตำบักหุ่ง
อยาก แซ่บบ่พอด อีแม่ขายหยังเกาะ
ใครจำตัว
ขายตำซั่วอีพ่อขายหยัง
ใครนำตก
อีพ่ออยู่ไส
อยู่บ่อจีน
ฮะ
อยู่บ่อจีนละ
เอาอันนี้ เอาตัวนี้ติบักลามักตัวนี้ติ
ครับ ครับ
โอ้
อุ้ย
บักลาบอกเลขแฟนคลับมาก่อนบักลาจำได้บ่เนี่ย จำได้บ่เลขนั่น ฮะ
ออกเลยบอกประตังมัน
ฮะ
จะเล่นโดเรมอนเลยมันแม่น
จำได้บ่ บักลาอยากได้ของเล่นหยังบอกเลขถือเขาเจ้าซื้อให้เด้อ
เออ
ได้อยากได้อันนี้
อยากได้ เออบอกประตังหันบอกเลขตัวใด
อันอันนี้คืออหยังอ่ะ
ดูคือดูแม่อันนี้
อ๋อซูเปอร์แมน
นี่อันนี้พ่อมาหาพ่อมือพ่อมันนี่พ่อ
โอ
อันอันนี้พ่อมันนี่พ่ออันนี้พ่อ
้
อันนี้พ่ออันนี้พ่อ อันนี้พ่อ
จำได้ละบักลาสิบอกเลขถึกเนาะ
เออก็เว้าอยู่หันแล้วเนาะรอถาม
บอกเลขถึกกับใครเนี่ย
ตีแปดเก้า
ฮะ
ตีแปดเก้า
เลขหยังคือมาออกตัวเก่าลูก
ออกตัวเก้า
ฮะ เลขออกตัวเก่าบ่
ตีแปดเก้า
ห้าก้อนบอกแต่สี่โอ้ห้าก้อนออกแต่เลขสี่ ห้านี่กะสิมาอีกตี
ตี ฮับ
เขาสิถือบ่แฟนคลับแหม
ตูจู
ฮะ
ตู
คันถือกนี่ได้เด้
ตูตูจู
ถือกอีหลี
ครับ
ห้าก้อนมันยังบ่ถือกเลยสี่แปดเก้านั่น
ตูจู
ฮะ
ถือบ่ลูกหลาบ่
ครับ
โอ้ลูกหลาว่าถือ
โอ้ห้านี่บ่สิถือก
ถือเท่านี้บ่ลูกหลาบ่
ครับ
สี่แปดเก้านี่นะ โอ้ยแม่งมีเบิ่ง บ่คันถึกนี่เอาหยังเกาะ แม็กหยังเกาะ
เลโก้
แมคโครแล้วก็อีหยังอีก
ยังแน่
ได้เอฟเจ็ดซี
โอ้ เอฟ ซี
มันไผพาไปซื้อ เค เอฟ ซี นั่นผู้ใดพาไปซื้อฮะฮะ
งาเพียว
บักลาเคยกิน
เฮ้ย
กินอยู่ไส
แซ่บบ่
อยู่เที่ยมักละ
อยู่เฮือนบักลา
แซ่บบ่
มันแซ่บอยู่บ่
บ่น้องพอ
เตี้ย
แซ่บ
มันแซ่บอยู่บ่ป้าตังยังบ่เคยกินเลย เอาให้กินน้ำหน่อยเด้อฮะ
พอ พอฉันเคยกินแล้ว
เคยกินอยู่ไสอ่ะ
เคี่ยวเคี่ยวเคย
ฮะ
เคี่ยวเคี่ยวที่ให้บักลา
อ๋อ
ผู้ใดเกาะ
งาเพียว
ถ้าเพียวเคยซื้อให้บักลา
อ๋อน้าเพียว น้าเพียวดีเคยซื้อให้
จับจับ
โอ้บักลาก็เลยอยากอีกบ่ถ้าแม่นบักลาบอกเลขถือก็โอ้ยบ่อันกาย เค เอฟ ซี ก็ได้กินคือเก่าหั่นล่ะแม่งมีตอม
ถือคือบ่ลูกหล่ะน้องพอดถือบ่ตัวนี้
ขนาดบ่ถือก็ยังซื้อมาให้เนาะขนมประตังซื้อมากูเทื่อเลยจักยามใดสิบอกถือบอกถืออยู่บ่เทื่อนี่
ตือ
ถือแม่นบ่ตัวยังเกาะตัวยังเกาะ
ที่ที่แปดเก้า
สี่แปดเก้าสี่แปดเก้าถือแน่นอนเนาะ
เว้าชัดๆแหน่เว้าดังๆแหน่
ที่แปดเก้า
สี่แปดเก้าถือเนาะครับโอ
จำ จำแต่ตัวนี้
้ พยักหน้าเงือกก็ถือแน่
แม่งมีตอบลูกข่อย
บอกสามตัวนี่เนาะสองตัวมีอยู่สองตัว
สองตัวนี้มีบ่สองตัวเลขสองตัวตัวใดเลขสองตัวไหม
ที่แปดเก้า
อันนี้มันสามด้วยเนี่ยอันนี้มันสามตัววันนี้เหลือสอง
ที่แปดเก้า
อ้าว
อ๋อสี่แปดเก้าเอาสามตัวอย่างเดียวเนาะ
เว้าแต่ตัวเก่าเนาะลูก
เอาสามตัวเนาะลูกเนาะ
สองอัน
อีหยังสองอัน
เอาสองอันเลยที่แปดเก้า
เอา ฮะ
ต้องเอาเอาเอาสองอัน
เอาหยังสองอัน
เอาเอาเอาบนล่างสองอันเลย
เอาหยังเกาะ
โอ้เอาบนล่างสองอันเลย
ฮะ
เอาเอาบนเอาบนล่างสองอันเลย
โอ้เอาบนล่างเอาบนล่างบอกลูกหลาบอกโอ้สี่แปดเก้าให้ซื้อบนล่างเลย
อันเดี๋ยวเดี๋ยวอย่าอย่าใส่ปากเบิ่งอีหยังเกาะซี่หยังเกาะ
ที่แปดเก้า
เอาบนล่างสองอัน
ครับ
แม่นบ่
แม่น
ขี้ตัวปะ
เอากระน้องบอกแบบนั้น
แม่นบ่ลูก
สี่แปดเก้าเกินเป็นตัวเลขโชคลาภที่จังไหน
แม่นบ่
น่าน้องพอดเนาะ
เอาปิดไมค์สักก่อนก่อนนะอีหลีบ่พอด
ครับสี่แปดเก้าบอกอายามอีกคืนนึง
ที่แปดเก้าครับ
อ่าเงยหน้าขึ้นแน่เงยหน้าแน่
สี่แปดเก้าครับก็บ่ได้เต็มใจบอกเลยนะ มันสิออกอีหลีบ่เดี๋ยวนี้ฮะ
ออกนี้
กี่ตัวตะคนเนาะ
ออกอีดี
กี่ตัวป่าได้เนี่ย
ออกอีดี
ออก
นั่น
จากอีหลี
ฮะ
ออกอีหลี
บักลากี่ตัวได้เนี่ย
อืม
ฮะ
อืม
อีหลีติ
อืมบอกกี่ตัว
กี่ตัวแล้วเนาะ
บ่กี่ตัว
งวด งวดเมื่อกี้ยังบ่ออกเนาะ งวดนี้ก็กี่ตัวตัว
อืม อืมบอกกี่ตัว
กี่ตัวแล้วมันคือบ่ออกสนังงวดวังหัน
น้องบ่กี่ตัว
เฮ้ยลูก พอด
ออกอยู่
เอามันออก
หาหนึ่งเถื่อ
ฟังฟัง
เมื่อกี้เพิ่นออกเพิ่นบอกว่าแปดสี่เก้าเด้
คอยนั่นห้าก้อนน่ะคอยว่าสิถามว่าอันหน้าซิดนั่นเอ้ากนซิดบอกว่าฝันว่าได้ขี่รถอันหมอเพียว
ฝันว่าจัง เพิ่นว่าฝันว่าขี่รถอันเที่ยวไปไกลๆแล้วว่าไปเขาในป่าแล้วเขาว่าไปไกลๆจักไปไสแล้วว่า เลขต้องออกของเที่ยวเด้อระวังสิจะซื้อลองเบิ่งเนี่ยคันแม่นบอกตัวของยานตัวถือได้ต่าง
อืม เอ้าก็บ่บอกข่อยเนาะ
อืมวานนี้รถเพิ่นว่าได้ขี่ไปไกลๆจังได๋ข่อยจังฝันได้ขี่รถเที่ยวเพิ่นว่า
อืม
ขี่ไปขี่ไปก็บ่ได้ล้มได้หยังดอกมันระวังงามๆขี่ไปเรื่อยๆเข้าไปในป่าพุ่นแล้วเว้าเด้
นี่แหละทะเบียนรถกันเนาะยาย
นี่นี่ทะเบียนรถอาจสิออกตัวทางหน้า
หนึ่งหนึ่งสี่สี่เนาะ
ครับ
ก็ได้เด้ตัวว่าบ่ได้เด้
ครับ
ฟังออกลางเนาะ
งวดสิมา ออกล่างคือหยังแล้วก็เฮาเฮาก็ต้องซื้อไปซื้อมาว่าตัง
ใส่พี่อันอันเลขสออกตัวใดลูกสี่ดู
บอกตัวใดไปสิเบิ่งอยู่ในรถทะเบียนนะพี่ตัวออก